สวัสดีครับ ทุกท่านชาวเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมา สาธิต แนะนำวิธีการตั้งค่าเมาส์ มาโครนะครับสำหรับเล่นเกม Pointblank นะครับ เป็นปืนลูกซองนะครับ เราจะใช้ลูกซองครับวันนี้ อันดับแรกก็เปิดซอฟต์แวร์ของเมาส์ขึ้นมานะครับ ให้ไปตั้ง มาโครก่อนเลยนะครับขั้นแรกตอนนี้เมาส์ยังเป็นธรรมดาอยู่ยังไม่มีมาโครนะครับ ไปที่มาโครครับ แล้วก็ไปตั้ง new macro ครับ เราจะตั้งเล่นลูกซองนะไหมเราก็ตั้งชื่อ M1887 นะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ เราก็ได้ชื่อมาโครมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา ตั้งการทำงานของมาโครเรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาตั้งค่าการ สับเปลี่ยนอาวุธของเรานะครับ คือยิงลูกซองออกไปนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นมีดแล้วเปลี่ยนเป็นปืนนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ที่ 0.016 นะครับ เป็นน่าจะเป็นค่าที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ เพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้แล้ว ยิงลูกมันออกมั่งไม่ออกมั่ง แล้วก็ ยิงออกแล้วแต่ว่ามันไปค้างอยู่เป็นมีดมันไม่กลับมาเป็นปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าตั้งเร็วกว่านี้นะครับ แต่ถ้าตั้งช้ากว่านี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันดับต่อไปเราก็มากด record คำสั่งของมาโครนะครับ กด record เสร็จนะครับ เราจะยิงนะครับ ก็คือกดคลิกซ้ายยิงครับ เปลี่ยนเป็นมีดนะครับ แล้วก็ทำมาเป็นปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กด stop ครับ ถ้าเราไม่ พอใจในค่าการหน่วงเวลาตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนเวลาได้นะครับ คลิกที่ edit อย่างนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าใน ทุกเมาส์ทุกยี่ห้อจะตั้งคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการตั้งอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็ไปที่ โปรไฟล์ครับ ตั้งค่าเป็น new profile นะครับ สร้างโปรไฟล์ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น M1887 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าเมาส์ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะตั้ง ความเร็วของเมาส์ผมอยู่ที่ 3,500 dpi นะครับ 1,000 เฮิรตซ์ ครับ แล้วก็กด apply ครับ แล้วก็มา ตั้งปุ่มนะครับที่จะ ไปเปิดใช้โปรไฟล์ที่เราไปตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือตอนนี้เมาส์เราเป็นโปรไฟล์ default ก็คือเป็นคลิกซ้ายปกติ คลิกขวาปกตินะครับ เราจะเปลี่ยน ไปเป็นโปรไฟล์ที่เป็นลูกซองนะครับ ก็คือ ผมจะใช้ตำแหน่งเลข 4 นะครับ เป็นโปรไฟล์ที่เป็นลูกซองนะครับ M1887 นะครับ แล้วก็ เสร็จปั๊บนะครับ เราก็ไปที่ โปรไฟล์ของ M1887 ครับ กดเลข 4 อีกครั้งนะครับ ให้มาเป็นโปรไฟล์ ที่เป็น default ครับ ก็คือถ้ากด 2 ครั้งให้มันคือกดให้มันวนนะครับ ระหว่างลูกซองกับธรรมดา ลูกซองกับธรรมดานะครับ เสร็จปั๊บเราก็มาตั้งค่า ตำแหน่งคลิกซ้ายเราที่จะเป็นมาโครนะครับ ในที่นี้เราจะตั้ง เลข 7 เป็นคลิกซ้ายก่อนนะครับเนื่องจากว่าถ้าไม่ตั้งเลข 7 หรือว่า ตั้งปุ่มอื่นให้เป็นคลิกซ้ายนะครับ มันจะไม่ให้เรา ตั้ง เลข 1เป็นในอะไรเป็นมาโครนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับโดยที่ปุ่มอื่นยังไม่เป็นยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นมาโครเห็นไหมครับ M1887 โอเคอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะไม่ให้ตั้งนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนก่อนครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็มา โครลูกซองนะครับ เสร็จปั๊บ ถ้าเราเปิดใช้โปรไฟล์ M1887 นะครับ เราคลิกที่ยิงคลิกยิงคลิกซ้ายยิงนะครับ ก็คือ มันจะเปลี่ยนเป็น ยิงแบบมาโครนะครับ ก็คือยิงแล้วก็สับ เป็นมีดแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนนะครับ เราก็กด apply ครับ จะมีเสียงมาเตือน เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็น โปรไฟล์ที่เป็น ลูกซองอยู่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนกดเลข 4 นะครับ สังเกตตรงมุมซ้ายล่างไอ้ขวาล่างนะครับ จะเปลี่ยนเป็น default เห็นไหมครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น M1887 นะครับ เปลี่ยนเป็น default นะครับ เข้าใจนะครับ แล้วก็เราก็จะไป ดูนะครับว่ายิงแบบ มาโครเป็นยังไงนะครับ
Every other song that come on, I wanna fight. When I think about the dude you're with tonight. So I take another shot thinking I'm invincible, but I'm not invincible. There's such a thin line between love and hate. Gonna grab my phone, time to text the babe.